Gen C Reporter วันนี้นะครับติดตามนักเรียนโรงเรียนบ้านช่างปี่อำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์ไปเรียนรู้การปั้นหม้อในหลักสูตรท้องถิ่นและสืบสานภูมิปัญญาชุมชนที่มีกว่า 700 ปี กับนักข่าวพลเมืองสาขาวิชาการสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ครับ
ทุกๆ สัปดาห์ในชั่วโมงศิลปะ น้องๆ นักเรียนจากโรงเรียนบ้านช่างปี่ จะพากันปั่นจักรยานมาเรียนรู้การปั้น โดยมีลุงตุ๊ ครูภูมิปัญญา ผู้มีความรู้ในการปั้นและผู้เฒ่าผู้แก่ในชุมชน เป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ให้กับน้องๆ ที่เข้ามาเรียน โดยเฉพาะงานปั้นที่เป็นการจำลองตามแบบวัตถุโบราณที่ขุดค้นพบภายในปราสาทช่างปี่ เช่น กาน้ำ หม้อ ถ้วย กระปุกใส่ยา
มาปั้นหม้อแล้วก็มาทำสร้อยคอค่ะ ได้เรียนรู้การนวดดินการเผาหม้อค่ะ แล้วก็การทำลูกปัดค่ะ และสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ค่ะ มีความรู้มากขึ้นแล้วก็สนุกด้วยค่ะ
มาเรียนรู้การปั้นหม้อแล้วก็ร้อยลูกปัดค่ะ เตรียมดินก่อนค่ะ แล้วก็ จับศูนย์แล้วก็ขึ้นทรง เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ทำขายได้ค่ะ เราไม่ต้องเสียเงินไปเรียนที่อื่นค่ะ เรามาอยู่ใกล้ๆบ้านได้เรียนที่ใกล้ๆบ้านค่ะ มันสนุก มันได้เปื้อนมือ
การเรียนรู้จากคนในชุมชนและเรื่องราวใกล้ตัวทำให้น้องๆ มีความสุขในการเรียนในแต่ละครั้ง เกิดความภาคภูมิใจที่ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของตนเองผ่านงานปั้น แต่ละคนที่มาเรียนจะมีผลงานที่ตนเองปั้นตามจินตนาการไว้เป็นที่ระลึก
เปิดสอนนักเรียน เป็นการสืบสานภูมิปัญญาของ ชุมชนช่างปี่ที่มีแต่เดิมแล้วเป็นช่างปั้นหม้อมาก่อนเก่า คือไม่ได้สอนแต่จากงานปั้นอย่างเดียว เด็กๆจะซึมซับภูมิปัญญาของชุมชน ศิลปะและวัฒนธรรมควบคู่กันไปหมดเลย
ชุมชนมีจุดเด่นแบบนี้นะครับ โรงเรียนก็เห็นว่าควรที่จะให้เด็กๆนะครับได้มาเรียนรู้นะครับในส่วนของเครื่องปั้นดินเผานะครับ เด็กก็มาได้เรียนรู้นะครับ เด็กก็มีความสนุกสนานได้ฝึก ปั้นนะครับ ทุกกระบวนการนะครับ เด็กจะได้เรียนรู้
การเข้ามาเรียนรู้การปั้นจากลุงตุ๊และครูภูมิปัญญาในชุมชนของน้องๆ โรงเรียนบ้านช่างปี่ เป็นการบูรณาการการเรียนการสอนในหลักสูตรท้องถิ่น และเป็นการปลูกฝังถ่ายทอดองค์ความรู้ภูมิปัญญาการปั้น ให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้และเกิดความภาคภูมิใจ ในภูมิปัญญาการปั้นที่มีมาคู่กับชุมชนช่างปี่กว่า 700 ปี นักข่าวพลเมือง สาขาวิชาการสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ รายงาน